สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ของชาวราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ ผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีก็ดูได้เช่นกัน สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ในปีนี้ทั้งปีปูว่ามันจะเป็นปีของการที่คุณได้พบเจอใครสักคนนะคะ เป็นปีที่ เรียกว่ามีความสุขสมบูรณ์ในเรื่องของความรักนะคะ มีความแบบ มีเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาเข้ามาแล้วก็เข้ามาจู่โจมเข้ามาอยากจะทำความรู้จักนะคะ ดีไม่ดีเนี่ยเข้ามามีมีหลายตัวเลือกให้คุณเลือกมากเลยนะคะ อย่างน้อยก็ต้องแบบสักคนสองคนแหละ แล้วก็เป็นคนที่จริงใจนะคะ เข้ามาขอทำความรู้จัก เข้ามาขอแบบเออเป็นเพื่อนกัน เข้ามาขอแบบพัฒนาความสัมพันธ์ เข้ามาจีบนะคะ แต่ว่าด้วยความที่คุณอาจจะยังโฟกัสในเรื่องของงานเนาะ ชาวราศีตุลหลายคนก็ยังแบบขอไปโฟกัสเรื่องงาน เรื่องอาชีพ เรื่องของการเงินอะไรอย่างนี้ก่อนนะคะ ก็เลยยังให้ความเป็นเพื่อนกับพวกเขาไป แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะมีโอกาสที่พัฒนาขึ้นไปในในเชิงของความเรียกว่าจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ หมายถึงว่ายิ่งคบกันนานมันก็จะยิ่งเห็นความแบบชัดเจนมากว่าเราจะเลือกใครเลือกคนไหนหรือใครคนไหนจะยังอยู่ในชีวิตเรานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปัญหาอุปสรรคก็ยังมีอยู่ก็คือในเรื่องของระยะเวลาหรือเรื่องของระยะทางการพบเจอกันออกเดทกันนะคะ เพราะว่าบางทีคนคนนั้นอาจจะต้องย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด เป็นคนต่างจังหวัด เป็นคนต่างพื้นที่กับที่เราอยู่นะคะ ทำให้ไม่ได้เจอกันบ่อยๆ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำงานเยอะทำงานหนักนะคะ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่จะมาแบบ เจอเราบ่อยมากนัก มันก็เลยทำให้เป็นความสัมพันธ์ที่ที่เรายังไม่สามารถที่จะเรียกว่าจริงจังหรือพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ เพราะว่ามันนอกจากที่งานเราเยอะแล้ว เวลาที่เจอกันก็ยังไม่ค่อยจะมีเนี่ย มันก็เลยทำให้คุณยังยังรู้สึกถึงการเป็นโสด หรือรู้สึกว่ามีก็เหมือนไม่มีอะไรประมาณนี้นะคะ คุณก็เลยยังไม่ได้ที่จะตกลงปรงใจกับใคร ถามว่าเขาเข้ามาเมื่อไหร่นะคะ ปูว่าจริงๆนะ เวลานี้ตอนนี้หลายคนน่าจะมีเข้ามาแล้วแหละนะคะ ไม่งั้นก็เข้ามาตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วเนาะ เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมล่ะ อืม เพราะฉะนั้นในณเวลานี้ตอนนี้หลายคนก็คลุกคลีอยู่แล้วค่ะ เราสองสามคนนะคะ เป็นในลักษณะของคนเจ้าชู้ คนเสน่ห์แรงนะคะ <laughs> ไม่ไม่ไม่เชิงเจ้าชู้หรอก เราก็เป็นคนมีเสน่ห์นั่นแหละ ใครเห็นใครเขาก็อยากรู้จักนะ เขาเข้ามาทำความรู้จักกับเราเนาะ แล้วก็เป็นการพูดคุยกันไปก่อนนะคะ อืม แต่ว่าทีนี้ในช่วงครึ่งปีหลังก็อย่างที่ปูบอกเนาะว่าอาจจะด้วยเรื่องของการงานด้วยเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ อาจจะทำให้แบบความสัมพันธ์นี่มันค่อนข้างที่จะช้า แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเราสักเท่าไหร่นักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่คนโสดก่อน คนโสดได้ Empress นะคะ Devil The Devil เข้ามา ห้าไม้เท้า Magician The World นะคะ คนโสดปูมองว่าคนโสดจะเป็นอะไรที่ที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆแหละ มีคนเข้ามาทำทำความรู้จักเข้ามาขอขอจีบขอแบบพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าอยากให้ระวังคนที่เข้ามาหน่อย เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาน่าจะมีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่าเขามีมี <laughs> มีคู่ของเขาอยู่แล้วนะ มันจะเข้ามาด้วยความแบบเสน่หาพิศวาสเข้ามาแบบเหมือนยังมีอะไรที่มันลับลมคมใน มีอะไรที่มันยังไม่ชัดเจนกับเรามากนักนะคะ มันจะเข้ามาทำให้เรารู้สึกถึงความปวดหัว มีความรู้สึกถึงการที่แบบมีปัญหายุบยิบตามมา มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ แต่ว่าทีเนี้ยไพ่บอกว่าด้วยความที่คุณเป็นได้ไพ่ Empress กับไพ่ Magician เข้ามาเนี่ย คุณมีการรู้ทันเขานะ อืม ต่อให้เขาแบบมีรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดี ดูจริงใจ ดูแบบเซ็กซี่ยังไง หรือดูเร้าใจยังไงเนี่ย มันก็ยังมี มีความที่คุณก็ยังไม่ได้หลงรูปเขาขนาดนั้นนะคะ นะคะ คุณก็ยังมีสติ แล้วก็ยัง ยังทันเกมนะคะ คือว่ายังรู้ทัน ยังทันเกมพวกนี้อยู่นะคะ ถ้าถามปูอะ ปูมองว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย มันจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาแล้วแหละ แล้วทำให้คุณหลงไหลมากๆ แต่ว่าพอมาครึ่งปีหลังเนี่ย คุณจะเริ่มตาสว่างนะคะ แล้วคุณก็จะเริ่มแบบ เออ แยกแยะผิดผิดชอบชั่วดีได้อะค่ะนะคะ แล้วคุณอาจจะไม่ ไม่ได้หลงไปตามเกมของเขาสักเท่าไหร่ แต่ว่าทีนี้ไพ่ก็บอกว่าสำหรับคนโสดโสดสนิทจริงๆเนี่ย ปีนี้ก็อยากให้ระวังความเหงาไว้หน่อยนะคะ บางทีพอเราเหงามากๆเนาะ หรือการที่ทำให้เรามีงานยุ่งเยอะมากๆ ทำให้เราไม่มีโอกาสได้เจอใครเนี่ย พอปีนี้มีใครสักคนเข้ามาแล้วเขาเอาอกเอาใจเราหรือมาแบบอะไรชัดเจนกับเราเนี่ย มันก็เลยทำให้เราหลงเคลิบเคลิ้มได้ง่าย เพราะฉะนั้นพยายามที่จะรู้ทันเขาให้มากๆนะคะ อืม แล้วมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยของคุณอะคัดกรอง มัน มัน มันก็จะทำให้คุณแบบพอมีสติ มันก็ทำให้คุณแบบคัดกรองได้ง่ายว่า เออ ใครที่ควรอยู่ในชีวิตหรือใครที่ ที่ควรจะแบบปล่อยออกไป แต่ที่แน่ๆมันจะไม่ได้เข้ามาแค่คนเดียวนะคะ จะมีเข้ามาสองคน สามคน เข้ามาให้คุณเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้คนโสด ถ้ายังอยากที่จะสบายๆง่ายๆ ยังไม่อยากที่จะมีเรื่องอะไรให้ทุกข์ใจ ปูแนะนำให้โสดไปก่อนนะคะ ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีของการมีครอบครัวหรือมีความรักสักเท่าไหร่ อาจจะยังแบบเออสนุกกับการเป็นโสดไปก่อนนะคะ เพราะว่าปีนี้ต่อให้มีคนเข้ามาเนี่ย มันก็ยังไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาความ ความสัมพันธ์ไปในที่มันทิศทางที่มันชัดเจนหรือไปในทางบวกได้นะคะ มันออกจะมาเข้ามาแล้วออกมาจะเป็นภาระทางจิตใจให้เราซะมากกว่านะคะ Keep an open mind forgiving and learning นะคะ Wedding Let's go of control issue นะคะ อืม ไพ่บอกว่าปีนี้นะคะ เป็นปีของการที่คุณเฝ้าปรารถนามากๆนะคะ อยากที่จะมีคู่ครองเนาะ อยากจะมีคู่ครอง อยากที่จะมีแต่งงาน จะมีใครสักคนเข้ามาที่ทำให้คุณเพ้อฝันไปได้ถึงขนาดนี้นะคะ ทีนี้ไพ่ก็บอกว่าอยากให้คุณแบบ เขาเรียกว่า ให้อภัยนะคะ มันเนาะ มันได้ไพ่ forgiving and learning เข้ามา อยากให้คุณให้อภัยแล้วก็เรียนรู้เรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายหรือเรื่องในอดีตที่มันแบบเคยเกิดขึ้นมายังไงก็ตามแต่ขอให้คุณให้อภัยแล้วก็เรียนรู้จากมันนะคะ ให้ถือว่าเป็น material เป็นประสบการณ์ในชีวิตนะคะ ได้ keep an open mind อาจจะเจอใครบางคนหนึ่งที่อาจจะไม่ใช่แบบสเปคคุณสักเท่าไหร่นัก แต่ว่าก็อยากให้คุณแบบได้ลองเปิดอกเปิดใจลองคุยกันกับเขาดูนะคะ บางทีเขาก็อาจจะเป็นคนที่ดีกว่าที่เราคิดก็ได้เนาะ อืม แล้วก็ได้ ไพ่ Let's go of control issue นะคะ มันเป็นไพ่ของการที่แบบถ้ามันมีปัญหาอะไรมากนัก แล้วมันแบบแก้ไม่ได้ หรือเรารู้สึกอึดอัดใจก็ให้ปล่อยแล้วก็เดินออกมาเฉยๆก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแก้ปัญหา ก็แค่หนีออกมาจากจุดนั้นนะคะ สำหรับคนโสดก็สรุปสั้นๆเนาะว่า จะเรียกว่าหาเรื่องใส่ตัวก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาก็เป็นคนเข้ามาเอง แต่ปีนี้ทั้งปีค่ะ จะเป็นปีที่คุณจะไม่ได้โสดสนิทอีกต่อไปแล้วนะคะ จะมีเรื่องที่ที่เข้ามาทำให้คุณวุ่นวายใจ แล้วก็อยากให้คุณตั้งสติ แล้วก็เรียกว่า อืม ตั้งหลัก พร้อมรับมือกับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ มันก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่เข้ามาเขาไม่ดีหรอก แต่บางทีมันก็อาจจะมีเข้ามาในในลักษณะของการที่ว่าเขาก็อาจจะมีปัญหา มีนั่นมีนี่เข้ามา อาจจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ เป็นเรื่องของความเชื่อความชอบอะไรอย่างพวกนี้ที่มันไม่ ที่มันไม่ได้ตรงจริตเราสักเท่าไหร่ แล้วมันทำให้เกิดปัญหา แล้วจะทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจอะค่ะนะคะ และท้ายที่สุดแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าเออ กลับไปอยู่คนเดียวก็น่าจะดีกว่า อะไรประมาณนี้ มาต่อกันที่คนมีคู่นะคะ คนที่มีคู่ในที่นี้หมายถึงคนที่มีคู่กรณีในทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบคนพูดคนคุย เป็นแฟนกัน เป็นคู่หมั้นคู่หมายอยู่กินกัน หรือว่าแบบแต่งงานกันแล้วนะคะ ไพ่ของคุณได้แบบไพ่หกดาบ ได้ไพ่เก้าเหรียญ ได้ไพ่สี่เหรียญ ได้ไพ่พระสังฆราช และก็ได้ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ ส่วนคู่ของคุณ ได้ไพ่เด็กถือถ้วย Wheel of Fortune ห้าถ้วย สิบไม้เท้า และ The Emperor นะคะ อืม เป็นไพ่ของการที่บอกชัดเจนเนาะว่าในความสัมพันธ์นี้น่าจะมีการจับโป๊ะได้นะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นเอ่อมีความสัมพันธ์ในในลักษณะของเราสองสามคนนะคะ ไม่ได้จริงจังสักเท่าไหร่ มีความลับ มีความลับ มีความแบบเขาเรียกว่าโกหกอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะนะคะ ในก่อนหน้านี้เนาะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ในณเวลานี้ตอนนี้ค่อนข้างที่จะหยุดนิ่งนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงของการที่เข้ามุมหลบมุมนะของใครของมันนะคะ ไปตั้งสติแล้วก็ไปอยู่กับตัวเองไปพิจารณาในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับชาวราศีคนที่มีคู่ชาวราศีตุลเนี่ย มันเป็นอยู่ในช่วงจังหวะของการที่คุณจะเริ่มรู้สึกปลดปล่อยนะคะ ปล่อยในสิ่งที่มันไม่ใช่ move on ไปข้างหน้า ไปอยู่กับปัจจุบัน ไปอยู่กับอนาคตนะคะ ไม่อยากแล้ว ไม่อยากอยู่กับอะไรที่มันเจ็บปวด ไม่อยากอยู่กับอะไรที่มันไม่จริงนะ แล้วก็ไปอยู่กับสิ่งที่แบบ <laughs> อยู่ในที่ที่ของตัวเองที่เรามีคุณค่ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เรามีคุณค่าอีกครั้งหนึ่ง เป็นช่วงของภาวะของการที่ได้ The Fool เข้ามาเนาะ The Fool ก็หมายถึงการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ก็กลับไปมีชีวิตใหม่ กลับไปเป็นมีชีวิตของตัวเอง อะไรที่มันอยู่แบบเงาๆ อะไรที่อยู่อย่างเศร้าๆอย่างเงี้ย คุณก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์ แล้วคุณอยากที่จะแบบหลุดออกมาจากตรงนั้นนะคะ นะคะ ก็เป็นปีของการที่คุณได้เรียนรู้นะคะ ได้ตกผลึก แล้วก็ได้เรียกว่า จะเรียกว่าตรัสรู้ก็ไม่ใช่สิ เรียกว่าได้ได้เรียนรู้อะไรอย่างถ่องแท้อะค่ะนะคะ อืม แล้วก็จะ move on ไปอย่างมั่นคงนะคะ เดินหน้าไปหาอนาคตที่มันใช่ ไปอย่างที่มันแบบสมควรจะเป็น กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองอีกครั้งค่ะ และตัวเขาล่ะ ตัวเขาเป็นยังไงนะคะ ปูมองว่าตัวเขาเองก็มีความเสียอกเสียใจนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ยังมีความจมปัก มีความที่จะแบบนึกถึงแต่เรื่องราวเก่าๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ตัวเขาเองด้วยความที่ตัวเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีทิฐิเนาะ อืม เป็นคนที่มีทิฐินะคะ เป็นคนที่หัวดื้อหัวแข็ง นึกถึงแต่ความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก เป็นคนหน้าใหญ่นะคะ ใจบาง เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ทำอะไรหรอก เขาจะไม่มีการ take action อะไรทั้งนั้นนะคะ เขาจะทำนิ่งๆ ทำทรงเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำทรงเหมือนตัวเองสบายดี แต่ในใจลึกๆแล้วเนี่ย เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ยังคิดถึงคุณ ยังเห็นคุณเป็นครอบครัว ยังเห็นคุณเป็นผู้หญิงที่ดี ยังอยากที่จะแบบ อยากจะกลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่กล้านะคะ ก็จะแอคอาร์ต ก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ก็จะทำทรงแบบ เออ ฉันสบายดีนะ แต่ว่าจริงๆแล้วตัวเองก็เศร้า เศร้าพอสมควรเหมือนกันนะคะ ก็เป็นช่วงจังหวะของการที่เขาก็พยายามที่จะต่อสู้กับความคิดของตัวเอง เพื่อที่จะไปมีชีวิตของตัวเองเหมือนกันนะคะ ซึ่งดูแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ move on ช้ากว่าคุณนะ อาจเป็นเพราะว่าคุณเจ็บช้ำมาก่อนเนาะ เจอเรื่องราวเจออะไรมาก่อนหน้านี้หนักมากนะคะ เพราะฉะนั้นพอปีนี้มามันก็เลยถึงเวลาที่คุณจะต้องแบบ move on ได้แล้วไปแล้วนะคะ คุณทำใจได้คุณเรียนรู้ คุณก็ไปก่อน แต่เหมือนกับว่าเขาอะเพิ่งแบบเหมือนโดนทิ้ง หรือว่าเหมือนเพิ่งโดนคุณปฏิเสธมา เขายังทำใจอะไรตรงนี้ไม่ได้นะคะ มันก็เลยยังเป็นปีของการที่เขาก็พยายามที่จะมียังมีคุณอยู่ในชีวิต พยายามที่จะยังแบบคิดถึงคุณ อยากที่จะคุยกับคุณ พยายามที่จะหาข้ออ้างมาเจอคุณตลอดนะคะ แต่ว่า คุณก็ไม่รับแล้วแหละ อืม คุณก็มองว่ามันไปมีชีวิตใหม่ move on ไปหาแบบอนาคตที่ดีกว่านะคะ อืม มากสุดปีนี้นะคะ ระหว่างคู่ของชาวราศีตุลก็คือจะเป็นได้แค่เพื่อนกัน อืม หลายคนอาจจะแต่งงานกัน มีลูก มีความรับผิดชอบอะไรร่วมกันอย่างเงี้ย คุณกับเขาก็ยังจะคุยกันใน ในฐานะของ ของคนที่แบบรับผิดชอบตรงนั้นเฉยๆ แต่ว่าจะไม่ได้กลับมาปฏิสัมพันธ์กันในเชิงชู้สาว หรือกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกแล้วอะค่ะ นะคะ ในไพ่ separation นะคะ ในไพ่ reconciliation engagement อืม heart to heart conversation นะคะ เป็นไพ่แนะนำที่ดีมากๆนะคะ ไพ่บอกว่า separation การแยกทางนะคะ มันอยู่กันต่อไปมันก็ไม่มีทางที่มันจะแบบไปต่อกันได้ เพราะว่ามันขาดความโรแมนติก ขาดความเห็นอกเห็นใจกันนะคะ มันถึงเวลาแล้วแหละที่มันจะต้องแบบแยกย้ายกันไปเนาะ แต่ทีนี้นะคะ ได้ไพ่ reconciliation มันจะมีโอกาสมากๆนะคะ ที่เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง กลับเข้ามาขอโอกาส กลับเข้ามาที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ อืม มาเป็นครอบครัวนะคะ เพราะว่าความรู้สึกของเขาอะยังมีตรงนี้ให้กับคุณเต็มเปี่ยมอยู่นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่ามันมีความรับผิดชอบ มีเรื่องของนู่นนี่นั่นที่ยังทำให้ต้องคุยกัน มันก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกันนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้นะคะ ได้ heart to heart conversation อาจจะต้องมีการพูดคุยกันนะคะ ปรับ เขาเรียกว่าปรับความเข้าใจกันเนาะ มีอะไรที่มันติดค้างในใจ มีอะไรที่มันไม่ใช่ ถ้าอยากกลับมาจริงๆเนี่ย ก็ให้เขาแบบปรับตัว ปรับปรุงตัว หรือเราทั้งสองคนปรับตัวเข้าหากัน แก้ปัญหาให้มันตรงจุดนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ engagement เข้ามานะคะ มันก็มีโอกาสมากๆที่คุณสองคนจะกลับมาคืนดีกัน แล้วก็พัฒนากันไป ปัญหาหลักๆที่เห็นตอนนี้หนึ่งเลยนะคะ จะเป็นเรื่องของการเงินเนาะ อาจจะมีเรื่องของความรับผิดชอบในครัวเรือน หรือเรื่องของการเงินนะคะ ที่ทำให้แบบว่า เออ คบกันไปแล้วมัน มันยังทะเลาะกันในเรื่องของ ของการเงินอยู่นะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้แบบมีการแบบรู้สึกถึงการไม่ ไม่มีความรับผิดชอบอะไรสักเท่าไหร่นะคะ หรือสองอาจจะเป็นเรื่องของระยะเวลา อืม อาจจะเป็นเรื่องของเวลาก็ได้ที่ทำให้แบบไม่ต่างคนต่างแบบไปโฟกัสเรื่องของการทำงานแล้วมันไม่มีเวลาที่จะมาแบบพูดคุย กันหรือว่ากลับมาแบบดูแลเอาใจใส่กันนะคะ แต่ว่าถ้ามันยังมีความรักมีความแบบจริงใจ มีการที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กันอยู่ ยังอยากที่จะไปกันต่อ ให้หันหน้าเข้าหากันคุยกัน แล้วก็เคลียร์กันนะคะ ให้มันแบบชัดเจน แล้วก็ ถ้ามันเคลียร์กันได้ มันปรับตัวเข้าหากันได้ แล้วมันอยากไปต่อก็ให้มันเป็นไปตาม ตามตามทางของมันนะคะ แต่ถ้าเราอยากที่จะเลิก อยากที่จะจบ อยากที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ มันก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าดูจากอิทธิพลของไพ่แล้วเนี่ย ปูคิดว่ามันก็ยังมีโอกาสนะคะ ที่เขาจะเข้ามาขอโอกาส แล้วก็เข้ามาแบบขอปรับปรุงตัวเนาะ แก้ไขแล้วไปกันต่อค่ะ เพราะว่าตัวคุณเอง ตัวคุณเองก็ยังรัก แล้วก็ยังหวังดีกับเขาอยู่นี่แหละ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมามันอาจจะแบบอึดอัด หรือว่าอาจจะแบบรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อยนะคะ ไม่เหนื่อยนิดหน่อยหรอก เหนื่อยมาก อยากที่จะไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีความผูกพันกันอยู่ตรงนี้ ยังมีความเป็นครอบครัว ยังมีความหวังดีอยู่ ถ้าให้โอกาสกันได้ก็ค่อยลองปรับตัวเข้าหากันดูนะคะ ลองเปิดใจคุยกัน แล้วปูคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ยังไปต่อกันได้อะค่ะนะคะ ก็สำหรับชาวราศีตุลก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ